กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAITAMA Channel กันเหมือนเดิม และวันนี้ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับการทำกับดักไงครับ ก็การทำกับดักนั้น Easy ก็นะ Easy อะไร มันคือแบบ Easy มากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับ คุณสร้างบ้านยังไงก็ได้ นี่ ผมก็จะสร้างแบบนี้นะ มีเสียงแทรกขออภัยด้วยนะครับ เสียงทีวีดังมาก โอเค ก่อนอื่น คุณจะเอามุมไหนก็ได้ ที่มันแบบ ที่วางสิ่ง ไม่ใช่สิ ต้องแบบเอาที่ไม่วางสิ่งของ ผมจะเอาตรงกลางเลยแล้วกันนะโอเคทุบไปผมขอแนะนำว่าให้ทุบไปถึง ถ้าเห็นหิน ก็ให้หยุดอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็คุณหาไอเทมกับดักน้ำเลยครับ นี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้พอวางไป แล้วก็สวิตช์คันโยก นี่คุณวางตรงนี้ไป แล้วก็กดไปเลยครับ นี่มันก็จะอันนี้มาแล้ว ผมขอแนะนำเลยว่าถ้าคุณมีของแล้ว ก็ใช้ใน Survival เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้ในสร้างสรรค์ เพราะว่าคนมันไม่ยอมตายง่ายๆหรอก แล้วมันก็บินมา โอเค แล้วก็ตามด้วยไหมพรมจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ ส่วนผมจะเอาเป็นสีแดง เพราะว่า character ผมสีแดงโอเค แล้วก็ปูมาเลยครับ นี่ อย่างนี้ คือคุณก็ต้องปูให้มันทั่วๆนะนี่พอมีคนที่เล่นโหมด Survival เข้ามาในบ้านว้ายมันก็จะตายนะครับ และของมันก็จะตกอยู่ในนี้ พอมันลงมาปุ๊บ ก็จะตายเหมือนเดิม แต่ของมันจะกลับมาอยู่เหมือนเดิม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้กันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย